สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมสวัสดี สิธรรมนาราชท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ โจ้สายลุยจะขอพรนะครับผมให้คนติดตามเยอะๆนะครับผม ขอให้คนติดตามช่องยูทูบเยอะๆช่องโจ้สายลุยขอให้คนแปด sub 1,000 ไลค์ขอให้คนติดตามเยอะๆขอให้คนนำมาดูไลฟ์สดเยอะๆสาธุ นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศนะครับ อยู่พะเยาเต่างอยกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนาราชท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปให้เขาดูอาหารต่อกันนะครับผม <coughs> แล้วเราก็จะไปถ่ายคลิป เขาบวงสรวงกันนะครับผม ถ่ายคลิปเขาบวงสรวงกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับ ตอนนี้ก็ เจอบอบัตรด้วยนะครับผมที่นี่นะครับ บรรยากาศกันนะครับผม นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม กินข้าวกินข้าวกินน้ำนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทาง และท่านทุกคนนะครับผมวันนี้คือมีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวพะเยาเต่างอยวันนี้ก็มาเยอะเลยนะครับผม จุดสวัสดีนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านและท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม วันนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม
อนุโมทนาบุญนะครับกับ พ่อหนุ่มกำลังชัยเป็นบริจาค
ท่องเที่ยวมาเยอะนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ
100 บาทนะครับสาธุ
และท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยครับผม
นะครับขอให้มีความสุขความเจริญ
ติดตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
ผู้ใจบุญนะครับนาย ชัยนัทนะครับชัยนัทหรือเปล่านะ นายชัยนัทนะครับ
บรรยากาศกันนะครับผม
พานุสิกุล
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ FC ทางบ้านนะและท่านทุกคนนะครับผม
นะครับก็มาจากเมืองศรีดานะครับนครราชสีมาร่วมบริจาค 40 บาท
ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม
นะครับก็
วันนี้บรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม FC ทางบ้านนะและท่านทุกคนนะครับ
ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ
โมนาบุญกันด้วยนะครับผม
คุณโสภาลักษณ์เหล่าแสนศรีนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ
ที่ช่องโจ้สายเลยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะ
ก็มาจากตำบลยางตลาดนะ
นี่วาบักก็มาถ่ายคลิปนะครับ
นะครับจากอำเภอยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมบริจาค
เราเลยซื้อมาองุ่นดองนะครับผม
100 บาท นะครับ
ไว้ไป
อนุโมทนาบุญกับนางแดงนะครับทองสอด
กับไปกินเมี่ยงกันนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละ
ครับก็มาจากอำเภอศรีดานะครับ
ธิดาพญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมวันนี้มีคนมาเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละ
นครราชสีมาร่วมบริจาค 20 บาท นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย
ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มา
ครับศิลปิน จาก
ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็เจอบาบอดนะครับผมพาลูกมาเที่ยวพญาเต่าเต่างอยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เราก็อยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับวันนี้
สุข นะครับ
บรรยากาศกันนะครับผม
เราก็หรือว่า เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะครับ
บรรยากาศกันนะครับอยู่พญาเต่าเต่างอยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มา ตามคลิปนี้กันนะครับผมบรรยากาศกันนะครับ นี่คนมาเยอะเลยนะครับผม
สุขมงคลด้วย
มาเที่ยวพญาเต่าเต่างอยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม จากสนโจสายลุยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
จะเกิดขึ้น
สีธรรมนาราทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ แชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้กัน บรรยากาศอยู่พญาเต่าเต่างอยนะครับเจอกันกับบาวบาดด้วยนะครับ สีธรรมนาราทุกท่านทุกคนนะครับผมบรรยากาศกันนะครับผม นี่ บรรยากาศกันนะครับอยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้กันนะครับวันนี้ เจอกันกับบาวบัตด้วยนะครับผม FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม
บุญคนนะครับ บุญต่อยอดบุญบารมี
นี่นะครับสะพาน พญาเต่าเต่างอยกันนะครับที่มาดู นี่ที่มาดูที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยครับผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ สีธรรมบันดาราทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ อยู่สะพานพญาเต่าเต่างอยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์ แชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านกันอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ อยู่พญาเต่าเต่างอยกันนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุย ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ แชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ บรรยากาศคนมาเที่ยวพญาเต่าเต่างอยเยอะเลยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ นี่นะครับผม อยู่อำเภอพญาเต่าเต่างอยกันนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยเข้ามากดไลค์ แชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่อยู่ด้วยกันนะครับ นี่เราก็อยู่พญาเต่าเต่างอยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยครับ ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ